วันนี้ผมพูดให้ฟังนะครับ เรื่อง 4 ประโยชน์ที่สำคัญของโปรไบโอติกข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของระบบทางเดินอาหารโปรไบโอติกเนี่ยเขาจะคอยช่วยย่อยอาหาร โดยเฉพาะกากใยพวกผักผลไม้ที่เรารับประทานเข้ามาครับ ถ้าเราไม่มีโปรไบโอติกนะ การย่อยมันก็จะไม่เสร็จสมบูรณ์ปัญหาที่ตามมาคืออะไร มีอาการท้องอืด มีลมแน่นในท้อง เฮ้ยมันเหมือนเป็นกรดไหลย้อนเลย ซึ่งอันเนี้ยถ้าเรามีโปรไบโอติกที่ดีนะเขาก็จะคอยช่วยเราย่อยตรงเนี้ยได้ดีมากยิ่งขึ้น ต่อมาเนี่ยนอกจากเรื่องของการย่อยแล้วก็ยังช่วยเรื่องของการดูดซึมเข้าไปอีกโปรไบโอติกเนี่ยเขาจะอยู่ตามเยื่อบุของผิวลำไส้เรา การดูดซึมเป็นการดูดซึมพวกโปรตีน ไขมัน น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตแต่อย่าลืมว่าบางครั้งถ้าเราดูดซึมไม่ดี มันก็จะเอาเชื้อโรคที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดปัญหาตามมา การเกิดภูมิแพ้ หรือว่าการติดเชื้อทางเดินอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นโปรไบโอติกในเรื่องของทางเดินอาหารเขาก็ช่วยแบบนี้นั่นเอง ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของระบบภูมิต้านทานลำไส้เนี่ยเป็นระบบภูมิต้านทานที่ใหญ่สุดของร่างกายโปรไบโอติกเนี่ยเวลาเข้าอยู่ในร่างกายครับเขาจะช่วยกระตุ้นพวกแมคโครฟาจพวก B เซลล์เวลาเรารับประทานของที่ผิดปกติ มีเชื้อโรคร่างกายเนี่ยใช้ตรงบริเวณลำไส้เนี่ยสร้างภูมิต้านทานทำให้เชื้อโรคพวกนี้ตายได้ด้วย ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ภูมิต้านทานในร่างกายคอยช่วยเหลือก็คือเรื่องของการอักเสบผมเคยพูดเสมอครับว่าการอักเสบเป็นต้นตอของการเกิดโรคมะเร็งโรคติดต่อเรื้อรังเช่นเบาหวาน ไขมันความดัน การที่ร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่ดี มันจะช่วยการลดการอักเสบได้ดีด้วย ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของระบบต่อมไร้ท่อโปรไบโอติกเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของฮอร์โมนเครียดหรือฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น มีปัญหาเรื่องของความดันตก นอกจากคอร์ติซอลแล้วตัวโปรไบโอติกเขายังช่วยทำให้อินซูลินตัวจัดการน้ำตาลมันทำงานได้ดีแล้วก็ไม่ดื้อด้วยนะครับก็มีผลช่วยตรงนี้ได้เหมือนกัน ข้อ 4 เรื่องของระบบการทำงานของเส้นประสาทกับสมองโปรไบโอติกเขาช่วยผลิตสารสื่อฮอร์โมนสารสื่อประสาทตัวของ GABA ก็จะทำให้เกิดเรื่องการหลั่งตัวเซโรโทนินซึ่งมันคือฮอร์โมนแห่งความสุข เวลาเราไปตรวจอุจจาระของคนที่มีปัญหาเรื่องความเครียดโรคซึมเศร้า มีปัญหาคือขาดโปรไบโอติกที่ดีในร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาความเครียดเรื่องความกังวลนะครับการเติมโปรไบโอติกที่ดีให้กับร่างกาย ก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเติมโปรไบโอติกที่ดีให้กับชีวิตตัวเองทุกวัน เพื่อให้เราเนี่ยมีระบบการทำงานของลำไส้ได้ดีเหมือนกับทุกๆคนครับ